พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพิธีเปิดงานวันแม่แห่งชาติประประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ความรักของแม่เป็นความรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัดไม่มีเงื่อนไขหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบไม่ได้ผู้เป็นแม่ล้วนรักและมีความหวังดีต่อลูกปรารถนาให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีมีอนาคตอันเจริญรุ่งโรจน์มีความสุขจึงพยายามส่งเสริมลูกทุกทางโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ผู้เป็นลูกควรตระหนักว่าจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะควรค่าแก่ความรักของแม่ งานวันแม่แห่งชาติมีส่วนช่วยส่งเสริมคุณธรรมยกย่องความดีงามของผู้เป็นแม่และเชิดชูคุณธรรม ในข้อความกตัญญูอันถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี แม่ทำงานทั้งในบ้านและนอกบ้านเสียสละแรงกายแรงใจเลี้ยงดูลูกโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนอกจากเห็นลูกปลอดภัยมีความสุข และความสำเร็จในชีวิตสมควรที่ลูกจะตอบแทนพระคุณท่านตั้งแต่ช่วยงานเท่าที่ทำได้ เมื่ออย่างเยาว์วัยไม่ทำให้ท่านทุกข์ใจด้วยการบำรุงดูแลท่านเมื่อเติบใหญ่มีงานอาชีพการบำรุงมารดาบิดาเป็นข้อหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการเป็นคุณธรรมที่ผู้เป็นลูกควรประพฤติปฏิบัติอันจะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและความเจริญงอกงามในชีวิตทำให้ครอบครัวมีความสุขสงบอีกทั้งจะช่วยจรรโลงสังคมของเราไม่ให้เป็นไปในทางเสื่อม ในพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงข้าพเจ้าขอเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขออำนวยพรให้งานประสบผลสำเร็จดังวัตถุประสงค์ทุกประการทั้งขอให้ผู้มาร่วมงานทุกท่านมีชีวิตที่สมบูรณ์พรั่งพร้อมมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
สวัสดีค่ะพี่ปูธนนท์วันนี้พี่ปูธนนท์มารับโล่รางวัล ชื่อรางวัลอะไรคะ
ก็เป็นรางวัลลูกกตัญญูนะครับ คือได้รับรางวัล ลูกกตัญญูเป็นตัวแทนของภาคกลางนะครับผม ก็ถือว่า มีความยินดีอย่างสูงที่ได้รับเกียรติจากพระองค์ท่าน กรมสมเด็จพระเทพ ที่ได้ พระมหากรุณา มอบโล่เกียรติยศและ เงินขวัญถุง ให้กับลูกกตัญญูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเชื่อว่า รางวัลนี้ มันไม่ได้มีความสำคัญที่สุดสำหรับตัวผม ผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองจะเป็นลูกที่ดีที่สุด ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีพ่อแม่ที่ดูแลแล้วก็เป็นลูกที่กตัญญูอาจจะมากกว่าผม แต่ผมก็ถือว่ามันเป็นจังหวะโอกาสที่ผมได้รับมอบหมายวันนี้ก็ถือว่ามีความยินดีเป็นอย่างสูง และผมก็อยากให้ทุกๆคน มีความรัก ต่อพ่อแม่ทุกคนทำความดีทุกๆวัน ต่อตัวเองครอบครัวและประเทศชาติ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ศีลธรรม จริยธรรม แล้วก็คุณธรรม เราควรจะมีให้กับ ตัวเองและ ในครอบครัวและทุกๆคน ผมก็ขอมอบความสุข ในปีนี้ในวันแม่ให้กับทุกๆคน ขอให้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปขอบคุณมากครับ